ทดสอบทดสอบ
ค่ะ1 2เดินทางมาในเวลา 9 นาฬิกานะ
ว่ายน้ำตอนนี้ตะคริวแดกวะเนี่ย
พี่ก็อยู่แชมป์ และในครั้งนี้นะครับเราผมก็
ที่ด้านหน้าแล้วนะคะหลังจากนี้ก็จะ ไป
ไทยอีกอย่างหนึ่งได้เลยนะครับได้มาจัดในพื้นที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายแห่งนี้นะครับให้การสนับสนุนและต้อนรับนะครับ
ค่ะเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรตินั่งลงได้นะคะขอบ ทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศในงานแถลงข่าวการจัดการแข่งขัน และในช่วงที่2นะคะจะเป็นการแปรขบวนโดยใช้ท่า ซึ่งเป็นท่าพระราชทานที่ชื่อว่าท่ายกอกค่ะ
ปัจจุบัน
และสำหรับวันนี้เป็นสนามที่2ในการแข่งขันเดอะซีรีส์เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้า
สวัสดีครับท่านผู้ว่าราชการ จังหวัดเชียงราย ท่านนายอำเภอชาวอำเภอเชียงแสน และใกล้เคียง ทุกท่านครับ ขอบคุณที่มา ร่วมกันในงานแถลงข่าววันนี้
สิ่ง มีผู้ตอบรับเข้าร่วมการแข่งขันทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นกำลังพล
ประการแรกเหนือสิ่งอื่นใดก็คือ จากฟากฟ้าสู่มหานทีเดอะซีรีส์ ตอน
จนตลอดริมแม่น้ำโขง ตั้งแต่จังหวัดเชียงรายจนถึงจังหวัดอุบลราชธานี
ทั่วไปนะครับ ก็ขอเน้นนะครับปิดรับสมัครวันที่ 9 กุมภาพันธ์นี้เวลา
แห่งมิตรภาพและความอบอุ่นในวันนี้นะคะ น้องๆเยาวชนทีมหมูป่าอะคาเดมี่มาร่วมบันทึกภาพ เรียนเชิญนะคะเป็นบันทึกภาพในส่วนของท่านนายกสมาคมจังหวัดเชียงรายอีกด้วยนะคะ
เด็กๆนะครับ
นะคะทุกสาขา จากในพื้นที่ของส่วนกลางด้วย
หนึ่ง
คนเหล็กแห่งสนามที่ 2
และจะเห็นได้ว่านะครับ ในขณะเดียวกันทางหน่วยเรือนรขนะครับ ก็จะได้ ประกบนะครับขณะ
ข้าบัญชาและประชาชนสื่อมวลชนผู้มีเกียรติครับใช้การดัดแปลงนะครับจาก อุปกรณ์จากไปก็จะส่ง หน้าที่ต่อให้กับการสาธิตนะครับ เป็นการสา
ธิตนะครับ จะเห็นได้ว่ามีนักกีฬาประสบปัญหานะครับ อยู่ในน้ำก็จะมีทีมเจ็ตสกีนะครับของทางนรขได้เข้าให้การช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนนะครับ เนื่องจากว่ามากนะครับ และนี่คือ
วันนี้เรามีศิลปินดารามาร่วมเป็นเกียรติในการแถลงข่าวในวันนี้ด้วยนะคะ คุณแพนเค้กเขมมะนิด ตันกร
ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ
สองนะคะ สวยงามมากๆสำหรับที่ผู้ที่แข่งขัน
เซตที่ 2ช็อตสุดท้ายนะครับช็อตที่1ครับ
นะคะ
ช็อตที่2ช็อตที่3ครับขอบคุณสำหรับเซตนี้ครับ